ผัด ผักกาดดอกครับผมนะราดข้าวมาเลยครับผมนะ โอ้หิวข้าวครับ <laughs> ฉินแรงมาก กินไปแล้วไง สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผมนะ วันนี้ครับตาเบนมีเมนูครับผมนะ ผัด ผักกาดดอกครับผมนะราดข้าวมาเลยครับผมนะ ก็มา กินข้างบ่อปลาเหมือนเดิมครับผมอ่า น้องปลาบอกว่าอ๋อน่าอร่อยจังเลยน่าอร่อยจังเลยครับผม อ๋อ ผัดผักกาดดอกครับ นะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยผมนะ ข้างบรรยากาศบ่อปลาครับ น้องปลาก็หิวข้าวนะครับผมนะก็เดี๋ยวให้อาหารน้องปลาก่อนครับผมนะ นี่ครับอาหารของเรา อ่ะ น้องปลากินข้าวก่อนครับผมนะ อ่ะมา เดี๋ยวเรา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  โอ้หิวข้าวครับ <laughs> ฉินแรงมาก อ่ะเดี๋ยวตะเบนจะได้กินข้าวมั่งครับผมนะ ให้ปลากินข้าวก่อนครับ นี่ครับ ต้องให้เยอะครับนะ ให้เรื่อยๆครับ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม กินยัง เอาอีกไหม อีกไหมนี่ เอา พอครับนะ ลองให้เยอะ <laughs> เออ ต่อไปก็เป็นตาเบนกินข้าวครับผมนะ ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกทุกท่านนะครับผมนะ ทานข้าวกับตาเบนครับผมนะ ท่ามกลางบรรยากาศข้างบ่อปลาคือเก่าครับผมนะนะครับ ก็ผัดเองนะครับผมนะคือเก่าครับนะ ชอบผัด ผักกาดดอกครับผมนะ นะครับเอาเลย อืม จับไว้ก่อนพี่น้อง นะปลาก็ได้กินอาหารมาแล้วครับผมนะ อิ่มละ ไม่ขึ้นมาเลยครับ นะ เล่นอยู่ก้นบ่อครับ <laughs> เออ ไม่ขึ้นมาเล่นเลย ใช่ครับพี่น้อง เย็นสบายครับนะ เย็นตาเย็นใจครับ อิ่มท้อง นะ ปลาคาร์ฟก็มี หลายสายพันธุ์นะครับผมนะ มีชื่อเรียกตามสีตามสีเขาครับนะ แต่เป็นก็จำไม่ได้ครับนะ เอ สีทองเขาก็เรียกโอกอนครับผมนะ แต่ตาเบนก็เรียกไอ้ทองเฉยๆครับไอ้ทอง <laughs> จำง่ายดี ไอ้ทองครับ เรียกยากครับผมนะ จำชื่อไม่ได้ ไม่มาเลยครับผม อืมนะมาเริ่มมาแล้ว อิ่มแล้วไม่มาหาเลยนะ อิ่มแล้วไม่มาเลยนะ อืม นะครับนะครับ เพลินดีครับผมนะ ก็ถ้า พี่น้องอยากเลี้ยงให้มันโตก็อย่าเลี้ยงเยอะครับผมนะ แต่เบนก็ เลี้ยงไว้แบบ ดูเพลินๆครับนะ ก็จะเอาไซส์ประมาณกลางๆครับ อร่อยครับ มาครับ มาครับมาครับ อ่ะอิ่มแล้วไม่สนใจเลยนะ อิ่มแล้วไม่สนใจเลยนะ <laughs> เลยไปเล่นเลย แซ่บครับพี่น้อง เริ่มมาแล้ว ก็จะว่ายวนเราครับผมนะ อ่ะวนเรา นะครับเพิ่งกินไปเมื่อกี้อ่ะเนี่ย อ่ะมาขออีกแล้ว <laughs> มาขออีกแล้วครับ <laughs> โอ้ มาเรามาทางนี้เราทางนี้เรามาทางนี้เรามา มามา ทางนี้เรา เดี๋ยวทำไมมุมนั้นน่ะ ขอกินตลอด อืม อืม อะไร กินไปแล้วไง กินข้าวป่ะจะกินข้าวไหมเนี่ย กินไหมเนี่ยผัดผักกาดดอกเนี่ยกินไหมเนี่ย ฮะกินเป็นเปล่า <laughs> ดูดู อืม ไปไปเล่นก่อนไปน้อยกิน จับจับครับพี่น้อง มา มา ไม่ให้หรอกกินแล้วไปเลย อ้วน <laughs> เดี๋ยวอ้วน ก็ ถ้าอยากให้ปลาโตไวก็ ขาดอาหารนะครับนะ ง่ายๆครับ กินเยอะก็อ้วนครับผมนะ <laughs> อัดไปเลย วันหนึ่งก็สิบสองรอบสิบสามรอบก็แล้วแต่ครับผม กินเยอะก็โตไวครับ แต่เบนไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นครับผมนะ วันละ สองมื้อสามมื้อครับนะ บางวันมื้อเดียวครับ บางวันเดินผ่านมาเล่นกับเขาก็ให้เขาครับ เล่นแล้วก็ต้อง ให้เขานะครับนะเขาจะได้ เขาจะได้คุ้นคุ้นเราครับ คล้ายๆกับฝึก ฝึกสัตว์ประเภทอื่นๆแล้วครับนะ เขาทำอะไรให้ก็ให้รางวัลเขาครับนะ ให้อาหารเขา อืม แซ่บพี่น้อง หมดแล้วครับนะหมดถ้วยละ หมดถ้วยละ มาบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว นะ มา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 ขึ้นมา มา ว่าไงทอง มาครับบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับนะ น้องปลาก็มาบ๊ายบายนะครับผมนะ ครับสุดท้ายนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมนะ กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศข้างบ่อปลาครับ โอ้สุดยอดครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ